สวัสดีครับผมเซลล์ Tang Isuzu อยุธยานะครับผมวันนี้เลิกดีอีกแล้วนะครับผมคันที่3ของวันนะครับวันนี้ปล่อย4คันเลยนะครับก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักลูกค้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนะ
ชื่อชัยนะครับ
คุณชัยนะชัยพร
ครับผม ครับ
มาซื้อรถรุ่นอะไรวันนี้
วันนี้มาซื้อรถ
นะ
สี่ประตูตัวสูงครับ
สี่ประตูยกสูงสีอะไร
ครับผม สีเทาแลมโบครับ
เทาแลมโบเลยครับคันแรกของผมเลยคันนี้ก็แต่งเต็มเลยเป็นตัว4ประตูยกสูง LDA เนอะ
ใช่ครับครับผม
จัดทรงย้ายแหนบ 24 ยาง Nitto
ใช่ครับ
แม็กก้านยกงานนะกมล KM คือแบบจัดเต็มเลยผมทำคลิปใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมใช้ประกอบอาชีพอะไรครับผมมาซื้อรถ
ทำงานโรงงานครับผม
โรงงานก็เซ็นกี่คนคนเดียว
ครับ ซื้อคนเดียวครับ
คนเดียวจบเลยเนาะไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมเลยนะครับอยู่ที่ไหนครับนี่อยู่จังหวัดอะไร
ใช่ อยุธยาครับผม
อยุธยาใกล้ๆเรานี่เองอำเภอ
อยู่แถวๆในเมืองครับผม
ในเมืองเลยใกล้ๆเลยนะครับผมก็วันนี้พี่ไม่รบกวนแล้วก่อนไปอยากจะให้น้องชัยบอกเพื่อนๆบางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจอีซูซุ เราเนี่ย แนะนำนิดนึงบริการอะไรเป็นไง
ได้ครับ ก็ บริการดีครับเป็นกันเองครับ
ครับ
ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับใครสนใจอีซูซุฝากเซลล์แตงด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยชัยพี่ก็ขอให้น้องร่ำรวยนะเฮงๆโชคดีใช้รถอย่างมีความสุขนะ
ครับ ครับ
มีอะไรออกรถไปแล้วก็โทรมาสอบถามหลังการขายได้ด้วยนะถ้าวันนี้พี่ลาไปก่อนขอบคุณมาก
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมคันนี้ แม็กนะงาน KM นะครับ TE37 SUV นะครับโหลด 24 ย้ายแหนบนะครับ งานพี่แบงค์ยางซ่านะครับโอ้โหฟิล์มเขียวซิ่งอย่างหล่อเลยคันนี้ 2022 เทาแลมโบฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับผมเซลล์ Tang Isuzu อยุธยาขอบพระคุณน้องชัยมากเลยครับน้องชัยพรนะครับผมโชคดีมีชัยครับผมบ๊ายบายครับ